อ้าวสบายดีทุกคนเนาะมื่อนี้าก็จะได้กลับบ้านเนาะโดยรวมก็คือว่าคอยจะกลับบ้านปีละหนึ่งเทือกขันห้าโบมีเวียกอย่างเนาะก้ามืระจามพ่อจามแม่จาบบ้านมื่อนี้ก็จะได้มารีวิวหนทางห้เบิ้งให้ฟังนํากันสําหรับคอยในการเดินทางนี่ก็คือว่าเป็นครั้งแรกที่ว่าห่างจากเวียงจันทร์หาปักหลายสําเร็จสมบูรณ์เนาะเป็นครั้งแรก กะให้วิดีโอมานี่ก็ให้เองเนาะเพราะว่าลูกกับเมียก็คือว่านอนรับมานําำลดก็เลยว่าจับกองหัวซาพายมาเองแต่ก็เอามาเป็นบางส่วนเนาะที่ว่าเราสามารถจับกองได้หรือบอกะหุ่นถากสะดวกก็เลยว่าอัดวิดีโอมาไว้เป็นการรีวิวเส้นทางบ้านตัวเองคือว่าสะดวกสบายเนาะเดี๋ยวนี้ห่างปูยางจนฮอดเมืองปักลายเลย เนาะจากยางจันไปก็คือว่าห่างนี้ดีลายพอสมควรเนานะแล้วก็ใช้เวลาน้อยแล้วปัจจุบันนี้แต่ก่อนนี้ยางขี่ลาย6 7ชั่วโมงปัจจุบันนี้มีแต่มนะสมชั่วโมงเนาะสาหรับผู้ที่ว่าขี่รถช้านะกันผู้ขี่รถไวในแค่ก็งชั่วโมงกลักวๆก็คือว่าฮอดส่วนเฮาเองเมื่อน,นี้ก็คือว่าสชั่วโมงปลายหน่อยหนึ่งก็ หอดบ้านเนาะแต่ว่าออกจากปักลายนี่ก็ต้องมันขี่เข้าไปบ้านเฮาอีกประมาณ3 0ปลายกิโลเนาะ32 33กิโลก็ใช้เวลาในระดับหนึ่งแต่ว่าห่างไปบ้านเฮาก็คือว่าผู้จางคือกันก็คือว่าโค้งไปลลยโค้งเติบนรัก็ขี่ไปเลย่ลยเนาะรถกับบลายปันไดสำหรับทางเส้นนี้เพราะว่าการสัญจรก็ยังโหนาแน่นปันได ก็มีลดกายทางบางส่วงบางระยะแต่ว่าบางร,าบบระยะเขาก็ไปให้วิดีโอไว้จนมดทุถกตลอดเส้นทางก็มีให้มาเบิงว่าเป็นบางส่วงแต่ก็คือว่าดีห้นทางนี้ว่าโอเคเลยแหละปัจจุบันนี้แบบแบบซีโบ้มีคุ้มเลย เราก็ขี่ไปเรื่อยๆตามทางคือว่าโอเคสำหรับค้นทางนนเนาะเนาะเรากลับมาฮอตแถวเข็มของอกัหายเอออีกหนึง่งเนาะแต่ว่าตอนมานี้ค้นทางกะจักว่าเป็นคอยเป็นผูเนาะผูอยู่สองบอลสำหรับการมาปัากหลายบ้านท่านี้ มีผูที่ว่าเพิ้นตัดขึ้นมาห่างสนขามหันเนาะออกจากหางแป้งสนขคามมารัดใส่ผลสวรรค์ก็เป็นผูใหญ่ผูหนึ่งที่ว่าเพิ่นตัดผ่านหัวผูมาเลยก็คือว่าสูงสมควรกันเอาเตตีนมาก็น่าจะหลายร้อยเมตรอยู่เนาะมาหาจอมผูที่ว่าเป็นสันผูแฮะและอีกผูหนึ่งก็คือ ผู้ใหญ่ผ่านสนาขามมาเนาะผ่านสนาขามมาก็มีผู้ใหญ่ตัวหนึ่งหัน่นทห่ว่าก็ตัวนั้นก็คือว่าสูงสมควรหลายกิโลอยู่น่าจะอยู่ประมาณ2หา3กิโลบ่หาิดโบผิดแต่ว่าเส้นทางโค้งนี่ก็คือว่ามีหลายโค้งอยู่เนาะมันทางบ้านเห่านี่ก็ได้แน่นอนและขึ้นทางภักเหนือนี่คันบ่แม่นผู้ก็คือว่าเป็นทางโคง้ง เป็นเรื่องปกติเขาก็ได้มาขี่รถมาเลยๆก็คือว่าคนทางตามที่เห็นนี่ก็เมืนว่าสะดวกสบายห่างปูยางตลอดตั้งแต่เวียงฮอตปักลายเลยแต่ส่วนหลายเพื่อนจะเป็นการตัดผ้าผูเนาะขันบางเพื่อกับขันโผ้าผูก็เรียบแคมผูไปแต่ก็คือว่า พดลงมาหลายสมควรเนาะหาเยบไ่แตกรอน,นี่ก็คือว่าขึ้นผูหลายกว่านี้ว่าเั้นต่อไปแต่ว่าปัจจุบันเพิ่นสร้างทางไม่ขึ้นมานี่ก็คือว่าตัดเอาหน่วยผูลงลายสมควรนั่นและตามเบิงจากทางข้างเนาะข้างทางนี่ก็คือว่าเป็นผูสูงเลยบางบอนนี้เป็นร้อยโกเมตกม็มีที่ว่าเพิ่นตัดลงแต่บางบอนกับบฮอดเนาะแล้วแต่บอน เปนสมารถตัดไดบดหรือ่าแล้วแต่บดน,น,น,น้อยบดใหญ่ก็คือว่าเอาไปเรื่อยๆตามนี้แล้วเนาะเห็นผู้นี่ก็คือว่าตัดลงลายเติบแต่ว่ามือน,นี้เราก็ค่อยไปเนาะเนื่องจากว่าเขาจับโทรศัพท์พายหู này, แน่ล้วก็หายวิดีโอแน่แล้วก็ค่อยขับไปวช่า ควื่อปลอดภัยของเขาเองนี่แหละแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศหนทางมาฝากทุกคนแต่ก็คือว่าโอเคหนทางดีขึ้นตลอดเส้นทางมื่อวนี้เอาออกมาตอนบ่ายแต่ก็คิดว่าน่าจะกินข้าวแ่งอยู่บ้านเพราะว่าเอาออกจากเวียากมาก็บสองโมงแต่ก็ ช่วงฮอดบานก็น่าจะอยู่ประมาณ4ี่โมงครึ่งห้าโมงยังไปลว่าเขาใส้เวลาสองชั่วโมงกลัวๆหาสามชั่วโมงเลยช่วงฮอดบานนี่แล้ะเนาะเส้นทางก็คือว่าตัดผูลงเียุว่าเพ่อให้คุ่นทางสั่นลายบรีให้ขึ้นผูลายเนาะหรือว่าแต่ก็อาจจะมีความเสียงช่วงยามฝนบนิใจว่ายามฝนมานี้ดินมันที่สไลด์ลงมาบ่ ตามเขาเบิงขึ้นคอยสูงสมควรอย่แต่ก็เป็นเรื่องปกติเขาขับรถแสงขึ้นคอยนี่ตัวนี้คือว่าเป็นเส้นปูว่าจากหางแบงสนาขามเนาะตัดไปใส่ผสุน,นผสวรรค์ซีแยกผุนสวรรค์ที่ว่าซีเข้าไปเหมืองปักลายฮนก็คือว่าหูนี้ก็เป็นผูตัวหนึ่งเนาะที่ว่าสูงสมควรนั่นแหละ หลายรอยแมตเติบจากตีนผูมานี่หลังจากค่าพิษผูแล้วฮะก็ขี่ไปเรื่อยๆตัวนี้น่าจะแม่นเข้าเส้นทางผลสวรรค์แล้วแหละก็คือว่าห่างหลังจากวิทผูผตอนนั้นมากะบบมีผูอีกเนาะช่วงที่ว่าจิไปฮอดปานผลสวรรค์นี่ก็ขี่ไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นสีแยกผลสวรรค์นเนาะต่อไปก็เป็นเข้าไปทางเมืองปักลายเนี่ยเนาะตามปลายิน่นก็บอกว่าเลี้ยวซ้ายไปสนาคามขี่ซื้อไปปักลายเนาะแล้วก็ขี่ต่อไปเรื่อยๆแค่ว่าใช้เวลาบรดษแล้วปัจจุบันนี้แต่เฮาบริเวะใส่เนาะมือนี้เนาะเพราะว่าบรรดาเครื่องฝากข้องตอนเฮาก็ ซื้อตเตขาเ้าวจี้ขนมยังมาเฮาแวซื้ออยู่เบียงคน,นมาเรียบร้อยละมานี่เขาก็แลนซื้อไปบานย่างเดียวเลยแล้วก็ไปหอยอย่ยงางบัตดาข้าวน้ำซัมปาก,ก็กินมาแต่บานแล้วเนาะเพราะว่าเขาออกมาตอนสองโมงหลังจากนั้นเขาก็มาฮอดขวัวปักลายก็คือว่าเขาก็ได้หายฮอปเตนี่เนาะส่วนวันนั้นก็ ลูกหลานตื่นแน่ลูกเมียตื่นเขาก็เลยว่าผมมีบริไดทยไว้คือเขตียผู้ใหญ่คือกันเขากับบริไดทยเนาะเพราะว่าเขาขับรถในหทน,นหทางโค้งใน่ห่างสันว์นเขาก็เลยว่าบรไิไดทเนะ็อัพมาบางส่วงบางตอนที่ว่ามาฝากมารีวิวับเบิ้งคือว่าห่างนี่ดีเนาะดีตลอดระยะเส้นทางเลยปูอยู่ยางมาสุดเส้นทางอืมหดแล้วหดบานแล้ว นี่แหละเหงาน,นค่อยนะถึงมาบัานนอกก็ปูอย่างปูคอนกีตอยู่ได้หน้าบ้านค่อยก็ได้มาแล้วหอดบ้านแล้วางสะดวกสบายอยู่ปัจจุบันเนี่ยเดินทางแป๊บเดียวก็ฮอดสามชั่วโมง นี่มันเหอนค่อยเองงานพ่อเือนแม่ค่อยนี่แหละ